กระท่อมริมทาง
เอ๊ะ นั่นรถใครมาจอดหน้าบ้านเราเหรอแม่นง
อ้าวพี่ปอง มาถามฉันแล้วฉันจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าเป็นรถของใคร นี่เมื่อเราก็นั่งอยู่ที่ชานบ้านอยู่ด้วยกันแท้ๆ
เออจริงด้วยสินะฉันก็ลืมไป
รถแท็กซี่ด้วยสิ นั่นๆมีคนเปิดประตูลงมาจากรถแล้วล่ะ
ลุงครับลุง ป้าครับผมมาแล้วครับป้า
อุ้ยนี่พี่ปองพี่ปอง
หืม
นั่นตะกบนี่ใช่ไหมตะ ใช่ไหมพี่ปองฮะใช่ป่าช่วยดูหน่อยสิใช่ตะขบหลานเราไหม
เออนั่น
ช่วยดูที
เออ
ลุงป้า
เออใช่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 เจ้ากบมันจริงๆด้วยละแม่นงเอ้ยเออนะแม่นงหลานไม่ได้มาคนเดียวหรอกนะมีเพื่อนมาด้วย เป็นผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็ผู้ชายอีกคนหนึ่ง
ไปไปพี่ปองไปลงไปเปิดประตูให้หลานกันก่อนเถอะเร็ว
เออไป
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เออไหว้พระไหว้พระเถอะลูกเอ้ย
พระเธอลูกพระเธอนะ ไงล่ะตาหลานโรงเรียนปิดเทอมไปหรือลูกถึงได้หอบกระเป๋ามาหาลุงกับป้าได้นะ
ครับ ไม่อย่างนั้นผมจะมาหาลุงกับป้าก็ไม่ได้สิเจ้าเจี๊ยบกับน้องกิ๊กเนี่ยเขาอยากจะมาเที่ยวร้อยเอ็ดด้วยก็เลยขอตามมาด้วยครับ
บ้านคุณลุงคุณป้านี่น่าอยู่จังเลยนะบรรยากาศเนี่ยสงบร่มเย็นดีจังเลย
ก็มันบ้านนอกดิหลานเอ้ยจะให้อึกกระทึกคลึกโครมเหมือนอย่างในเมืองไม่ได้ยังไงเล่า
แต่กิ๊กชอบมากเลยนะคะบรรยากาศแบบนี้นะพี่กบเขากลับไปทีไรเขาก็เอาไปเล่าให้ฟังทุกทีเลยมันเลยทำให้กิ๊กอยากมาเห็นด้วยตาตัวเองนะคะแล้วก็ไม่ได้ปิดอย่างที่พี่กบเล่าให้ฟังด้วยล่ะค่ะ อ๋อเหรอจ๊ะ แล้วเป็นผู้หญิงยิงเรือมาเที่ยวไกลบ้านไกลช่องอย่างเงี้ยคุณพ่อคุณแม่ไม่ว่าเอาหรือไงจ๊ะ
ไม่ว่าหรอกครับเพราะว่าเราอยู่บ้านติดกันน่ะพ่อกับแม่ของกิ๊กก็รู้จักกับพ่อแม่ของผมด้วยก่อนมาเนี่ยผมก็ไปขออนุญาตพ่อแม่ของกิ๊กแล้วอ่ะแล้วก็รับรองความปลอดภัยทุกอย่างเลยนะครับ
อ๋ออย่างนั้นหรอกเหรอเออ
ค่ะถ้ากับคนอื่นพ่อกับแม่คงไม่อนุญาตให้มาด้วยแน่เลยล่ะค่ะ อ้าวเพิ่งมาถึงกันนะคงจะเหนื่อยเข้าบ้านมากินน้ำกินท่ากันก่อนเร็ว
อ๋อไม่ขัดข้องเลยครับ นี่แหละคือสิ่งที่ผมปรารถนามากที่สุดในตอนนี้เลยล่ะครับ
เจี๊ยบเอ้ย ชีวิตของวัยรุ่นนั้นเต็มไปด้วยความสุขสนุกสนานไม่มีทุกข์ไม่มีร้อนอะไรพร้อมกันนั้นก็ยังเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นและพลังงานที่ดูจะมีเหลือเฟือ จึงได้เที่ยวกันอย่างไม่รู้จักเหน็ดรู้จักเหนื่อย โดยกบนั้นจ้างรถรับจ้างคันหนึ่งขับพาเพื่อนนั้นไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆจบจนเย็นจึงให้คนขับรถนั้นพากลับบ้าน และในระหว่างทางที่กลับบ้านมานั้นฝนก็ตกลงมาอย่างกับฟ้ารั่วเลยทีเดียวโดยไม่มีการตั้งเค้ามาให้รู้ตัวก่อนเลย
นี่พิลึกจังเลยอ่ะอยู่ดีๆฝนก็เทลงมา
ไม่มีเข้ามาก่อนเลยซะด้วยสิ
แล้วอย่างนี้เราจะกลับถึงบ้านกันเมื่อไหร่แล้วเนี่ย
ต้องถึงอยู่แล้วนะน่าอย่าห่วงเลยนะ
แต่ถนนหนทางมาดูไม่ค่อยจะเป็นใจเลยนั่นน่ะฝนตกไม่เท่าไหร่เองก็เป็นขี้โคลนไปหมดแล้วอ่ะ
บ้านนอกคอกนาก็อย่างนี้แหละครับคุณ ไม่ค่อยจะมีถนนดีๆให้รถวิ่งหรอก ถ้าไม่เป็นพวกขี้โคลนในช่วงหน้าฝนมันก็เป็นฝุ่นในช่วงหน้าแล้งแหละครับ
ซึ่งมันก็คงจะไม่ดีทั้งสองอย่าง
ก็ของแน่อยู่แล้วล่ะครับ นี่ก็ช่วยกันภาวนากันหน่อยก็แล้วกันว่าอย่าให้รถมันติดลมตรงไหนเข้ากันแล้วกันไม่อย่างนั้นเราก็คงจะต้องลำบากกันแน่ล่ะครับ
อ๋อ
งั้นเราจอดพักกันก่อนดีไหมพี่ชายเอาใต้ต้นไม้ข้างทางนั้นก็ได้แต่เลือกเอาต้นไม้ที่มันไม่สูงมากนะ
ทำไมล่ะกบ นายกลัวฟ้ามจะเผาไง
ของแหงล่ะนายก็เคยได้ยินแล้วไม่ใช่หรือว่าฟ้ามันจะผ่าลงมาที่ต้นไม้สูงๆเราเอง ไม่อยากจะถูกฌาปนกิจทั้งเป็นๆลงหน้า
กิ๊กก็เหมือนกันนะเห็นไหม ข้างหน้านั่นเป็นต้นไม้เตี้ยๆอยู่ต้นนึงละเหมาะทีเดียวเลยนั่นนั่นน่ะ
เออเข้าทีฮะ ขับไปจอดที่ใต้ต้นไม้ก่อนเถอะนะพี่ชาย
ครับได้เลยครับ รถเป็นอะไรไปล่ะพี่ชาย ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันครับอยู่ๆเครื่องมันก็ดับซะเฉยๆอย่างนั้นนะ
สงสัยน้ำเข้าเครื่องละมั้งพี่ชายฮะ
โอ้ยตายละอย่างนี้เราก็กลับบ้านกันไม่ได้อะสิ
เดี๋ยวผมลองสตาร์ทดูอีกทีแล้วกัน
อ๋อ ไม่ได้ผลอะไรเลยจริงๆด้วยสิสตาร์ทไงไม่ได้ผล
เอาอย่างนี้แล้วกัน
โอ้ยเลยเหรอ
เดี๋ยวพวกคุณสามคนอยู่ในรถที่ก่อนแล้วกันผมจะลองไปดูเครื่องยนต์สักหน่อย ท่ามกลางสายฝนที่หนาเม็ดนั้นกบและเจี๊ยบได้ก็ได้ไปช่วยกันดูอีกแรงว่ารถนั้นมีปัญหาอะไร โดยให้กิ๊กนั้นซึ่งเป็นผู้หญิงคนเดียวรออยู่ในรถ แต่ดูกันอยู่นานพอสมควร ก็ไม่มีใครรู้ว่าเพราะอะไรเครื่องถึงได้ดับไปซะเฉยๆแล้วทั้งสามก็ตกลงใจที่จะเข็นรถนั้นเข้าไปหลบอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ก่อนซึ่งมีกิ่งก้านสาขาอยู่ใกล้แถวนั้น แล้วต่อจากนั้นก็กลับเข้าไปอยู่ในรถเพื่อรอให้ฝนซาเม็ดจึงลงเข้าไปตรวจเรื่องราวรถกันอีกหนหนึ่ง ฝนฟ้าดูว่าจะไม่เป็นใจซะเลยเพราะว่าทุกคนนั้นมีความรู้สึกเหมือนกันว่ามันตกหนักกว่าเดิมซ้ำยังมีฟ้าแลบแปรปราบและเสียงคำรามอยู่เป็นระยะระยะ บรรยากาศรอบๆตัวนั้นยิ่งมืดลงมืดลง อากาศก็ยิ่งเย็นลงเย็นลงเรื่อยจนเริ่มพากันสั่นด้วยความหนาวเย็น
แล้วพี่ต้องติดอยู่ในรถจะถึงเช้าเลยเหรือเนี่ย
ไม่หรอกน่า
ถึงจะเป็นอย่างนั้นนะ มันก็ไม่เป็นไรไม่ใช่เหรอ
แต่กิ๊กหนาวอ่ะแล้วก็หิวด้วยอ่ะ
มันก็เป็นเหมือนกันทุกคนละคุณ ไม่ใช่ว่าจะเป็นคุณสักคนเดียวสักเมื่อไหร่แล้ว ท่านกำลังติดตาม ความระทึกใจ จากปาก ขบวนการ ลูกนกฮูก นั่นดูสิ เห็นเหมือนกันไหมนะที่ข้างหน้านั่นน่ะ
แสงไฟ นั่นก็แสดงว่า มีบ้านคนอยู่แถวนี้สิ
งั้นเรารอดแล้วสิ จากแสงไฟที่เห็นนะคิดว่าคงอยู่ไม่ไกลสักเท่าไหร่หรอกนะ แล้วทั้งหมดก็พากันออกจากรถตรงดิ่งไปที่แสงไฟที่เห็นข้างหน้า มันก็ไม่ได้สร้างความผิดหวังให้ใครเลยเพราะว่าที่นั่นคือแสงไฟที่ลอดออกมาจากกระท่อมริมทางหลังหนึ่ง แล้วทุกคนก็พร้อมใจกันตะโกนเรียกผู้ที่อยู่ข้างในกระท่อมหลังนั้น มีใครอยู่บ้าง
มีใครอยู่ไหมครับมีใครอยู่ไหม
ใครอยู่ไหมคะมีใครอยู่ไหม
มีใครอยู่ข้างในบ้างครับ
ช่วยเปิดประตูหน่อยนะครับมีใครอยู่บ้างไหม
มีใครอยู่บ้างครับ
มีใครอยู่ไหมครับ
อะไรนะ พวกคุณเป็นใครกัน
พวกเรามาเที่ยวนะครับแล้วก็บังเอิญรถมาเสียครับ
พวกเราหิวแล้วก็หนาวด้วยค่ะ ให้พวกเราเขาไปหลบฝนในกระท่อมของคุณจนกว่าฝนจะหายได้ไหมคะ
นะครับนึกว่ากรุณาพวกเราสักครั้งนะครับ
ครับดูว่าทำบุญด้วยครับคุณ
ก็ได้ เงินเข้ามาสิ
เจ้าของกระท่อมที่เป็นหญิงสาวรูปร่างโปร่งสูงแล้วก็มีใบหน้าที่ซีดขาวราวกับกระดาษนั้นเปิดประตูกระท่อมให้กว้างออกเพื่อให้คนทั้งสี่นั้นผ่านเข้าไปภายใน และภายในกระท่อมนั้นก็มีแต่เพียงตะเกียงดวงเดียวเท่านั้นที่ให้ความสว่างแล้วก็พอที่จะมองเห็นอะไรต่อมีอะไรข้างในแต่ข้างในนั้นก็ไม่มีข้าวมีของอะไรกันมากมาย มีเตียงแคร่ที่ตั้งติดชิดอยู่ริมฝาแล้วก็มีผ้าห่มหมอนมุ้งวางกองอยู่ รวมทั้งตู้อีกใบหนึ่งที่ตั้งอยู่ใกล้ๆแต่มันดูเหมือนว่ามันจะเป็นตู้โบราณมาก เจ้าของกระท่อมนั้นเดินหายเข้าไปในห้องอีกห้องหนึ่งซึ่งไม่มีแสงไฟจากตะเกียงเลย สักพักหนึ่งก็เดินกลับมาพร้อมกับถาดสำรับอาหารที่ส่งกลิ่นหอมเรียกน้ำย่อยจากทุกคนได้
แค่กับข้าวบ้านนอกธรรมดาธรรมดาเท่านั้น มันก็คงจะช่วยพวกคุณหายหิวได้ล่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากเลยพวกเราจะไม่ลืมพระคุณของคุณในครั้งนี้เลย
เขาว่าคนบ้านนอกนะใจดีนะ ผมก็เชื่อคราวนี้ละ
เวลาท้องหิวนี่อะไรอะไรมันก็น่ากินไปซะหมดเลยนะ
ขอบคุณมากน้องสาว แหมถ้าเผื่อไม่เจอน้องสาวพวกเราคงจะแย่เลยนะเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอก คนเรา ก็ควรจะช่วยเหลือกันเท่าที่ควรจะช่วยเหลือได้ไม่ใช่เหรอ ฉันก็ช่วยพวกคุณได้เท่านี้แหละ กินข้าวกันก่อนเถอะ เดี๋ยวฉันจะหาเสื้อผ้าให้พวกคุณเปลี่ยนกัน แล้วก็จัดที่ให้พวกคุณได้นอนด้วย เช้านั่นแหละ พวกคุณถึงจะไปได้
น้ำเสียงเย็นๆและยานคางนั้นไม่ได้สร้างความประหลาดใจให้กับคนทั้งสี่นักเพราะว่าสภาพสิ่งแวดล้อมค่อนข้างที่จะเลวร้ายนั้นเหมือนกับว่าจะเป็นเครื่องช่วยไม่ให้เขาคิดถึงความประหลาดอันนี้ แล้วทุกคนก็มุ่งความสนใจไปที่สำรับกับข้าวและข้าวสวยร้อนๆที่ยังมีควันหอมฉุยอยู่ ผ้าห่มเก่าๆถูกนำมาปูแทนที่นอนหลังจากที่ทุกคนได้เปลี่ยนเสื้อผ้าที่สาวเจ้าของกระท่อมนั้นให้มาแม้ว่าจะเป็นเสื้อผ้าเก่าๆที่มีรอยปะชุนแต่มันก็ยังดีกว่าที่จะใส่เสื้อผ้าเปียกๆติดตัว อีกนั้นได้นอนอยู่บนแคร่ส่วนผู้ชายทั้งสามนั้นก็ต้องนอนอยู่ที่พื้นกระท่อม
เชิญนอนกันให้สบายนะคะ
อ้าว แล้วคุณล่ะ คุณจะไปนอนที่ไหนอะ
ฉันขอนอนในครัวดีกว่า
คุณเป็นเจ้าของกระท่อมนะครับก็ควรจะนอนในห้องนี้สิครับพวกเราต่างหากที่ควรจะไปนอนในครัวมากกว่า
จริงด้วยค่ะหรือไม่ก็นอนกับกิ๊กก็ได้นะ ขอบคุณค่ะ แต่ฉันสมัครใจ ที่จะนอนที่นั่นมากกว่า ขอให้พวกคุณ หลับกันให้สบายนะคะ
เสียงฝนตกจักๆนั้นไม่ขาดเม็ดพร้อมกับมีเสียงฟ้าคำรามโครมครามอยู่เป็นระยะระยะ ตะเกียงภายในกระท่อมนั้นถูกดับเมื่อทุกคนพากันหลับ แต่มีอยู่คนเดียวเท่านั้นที่ไม่ยอมหลับเหมือนกับคนอื่นนั่นก็คือคนขับรถ เมื่อมั่นใจแล้วว่า กบเจี๊ยบและก็กิ๊กหลับไปแล้ว จึงค่อยๆลุกขึ้นแล้วก็เดินย่องไปที่ห้องครัวที่สาวเจ้าของกระท่อมนั้นยึดเอาเป็นที่นอน เงาดำๆตะคุ่มตะคุ่มที่อยู่ที่พื้นครัวนั้นทำให้เจ้าคนขับรถเข้าใจได้ทันทีเลยว่านั่นคือร่างของสาวเจ้าของกระท่อมที่กำลังนอนหลับไหล มันค่อยๆคุกเข่าลงข้างๆพร้อมกับกระหยิ่มยิ้มย่องอย่างเจ้าเล่ห์ แม่คุณเอ๋ย แม่คุณนี่ช่างสวย นอนหลับไม่รู้เรื่องรู้ราวเลย เหมือนกับไอ้สามคนที่นอนอยู่ข้างนอกนั้นไม่มีผิด แม่ อย่างนี้ก็สบายเราเท่านั้นเอง อากาศหนาวๆเย็นๆอย่างเนี้ย มันต้องมีเนื้ออุ่นๆมาคอยแนบข้างมันถึงจะถูก เป็นของพี่เถอะนะจ๊ะน้องสาว อย่าอยู่คนเดียวมันหนาวใจเลยนา และเจ้าคนขับรถ ที่คือปัญหาก็ทำการอุจจาระด้วยการปลุกปล้ำเจ้าของกระท่อมนั้นทันที
อะไรกันเนี่ย
พี่อยากได้น้องสาวเป็นเมียแล้วสิจ๊ะ
ปล่อยฉันนะ ปล่อยฉัน
ปล่อยก็โง่สิ มาเป็นเมียพี่ซะดีกว่าน่าอย่าคิดร้องให้ใครช่วยเลยฝนตกหนักอย่างเงี้ยไม่มีใครได้ยินหรอกน่า คุณล้อเหรอ คุณล้อทำไมหรือว่าชอบ มา งั้นก็แสดงว่าเรานั้นใจเดียวกันใช่ไหมล่ะ
ใช่จ้ะพี่ ฉันกำลังเหงา กำลังว้าเหวอยู่พอดีเลยล่ะ
งั้นเหรอจ๊ะงั้นมา พี่จะช่วยให้น้องสาวหายเหงาว้าเหวเองนะจ๊ะมา ฮะ โอ้โห เหม็นอะไรกันแล้ววะเนี่ยทำไมมาถึงเหม็นอย่างนี้แล้ววะ
เหม็นศพเน่าขึ้นอืด แล้วก็มีหนอนไต่ยั้วเยี้ยยั้วเยี้ยนะสิจ๊ะพี่จ๋า
ฮะ เจ้าคนขับรถนั้นแทบจะตีลังกาหงายหลังเมื่อได้เห็นใบหน้าของแม่สาวเจ้าของกระท่อมนั้นอย่างถนัดชัดตาแม้ว่าจะอยู่ในความมืดแต่ใบหน้าของเจ้าหล่อนนั้นก็สว่างจ้า แต่ คุณพระช่วย หน้าของเจ้าหล่อนนั้น มันไม่ได้สะได้สวยอย่างที่เจ้าคนขับรถเห็นซะแล้ว เพราะบัดนี้ มันกลายเป็นสีเขียวอมม่วงแบบช้ำเลือดช้ำหนองแล้วก็บวมอืด นอกจากนั้นก็ยังมีหนอนตายกันยัวเยี้ยตัวเล็กสีขาวๆเต็มไปหมดทั้งหน้า
ไงจ๊ะพี่จ๋า ถึงกับตะลึงในความสวยของน้องเชียวหรือเนี่ย
ผีหลอก ช่วยด้วยผีหลอกช่วยด้วย
ไม่มีใครมาช่วยแกได้หรอก ไอ้คนชั่ว ไอ้คนเนรคุณ ข้าหรืออุตส่าห์ให้อาหารให้ที่พักพิง แล้วยังจะมาเนรคุณปลุกปล้ำข้าอีก คนอย่างเอ็ง สมควรตาย
อย่าอย่า ไม่นะอย่าอย่า พอรุ่งเช้า ทั้งสามคนตื่นขึ้นมาก็ต้องตกใจเพราะสภาพคนขับรถนั้นนอนตายทับโครงกระดูกขาวโพลนอยู่ในห้องครัว